อากาศดีบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยนะคะ มีแดดออก แต่ว่าหนาวนะ ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ของพี่ยิ้มก็เนี่ยค่ะ สิบหก คำ ของพี่ดื้อก็สิบเท่าไหร่นะ ของพี่ดื้อก็ สิบหก คำ ได้ของย่าไปอีกสาม เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะมีเรือสำราญมาจอดที่ที่เมืองโอเลซุนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมืองท่าและเป็นเมืองท่องเที่ยวของนอร์เวย์อีกเมืองหนึ่งเหมือนกัน
พิการซ้ำซ้อนด้วยไม่ใช่พิการธรรมดา เอา อย่ามาดึง เจ็บ เจ็บ เนี่ยไม่ต้องมาบิ้วอารมณ์ด้วยดนตรีไอ้ดื้อ ดูมันรักแม่นะเนี่ย บิวอารมณ์สุดชีวิต
แล้วก็จะขึ้นเรือสำราญไปเที่ยวที่เยอรมันต่อค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อถ่ายคลิปมาให้ดูนะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ช่วงนี้ก็แดดแดดแดดกำลังออกแดดสวยอะค่ะ เนี่ยแต่ว่าหนาวอยู่นะคะ คนว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว แล้วถึงวันแล้วแบบไม่ได้ไปอะเราก็เสียใจเนาะเราตอนที่เราเป็นเด็กถ้าเกิดเราไม่ได้ไปอะนะคะ ก็สงสารพี่ดื้อก็บอกพี่ยิ้มว่าไม่ทิ้งนะ ตั๋วเครื่องบินไม่ทิ้ง ตั๋วเรือไม่ทิ้งไปไม่ค่อยยาว มาเจอมะเขือเทศนะคะ ไม่ได้ไม่ได้อยากกินนะ แต่ไม่ได้อยากได้เม็ดเอาไปปลูก เดี๋ยวไม่ได้จะเอาเม็ดไปปลูกที่เมืองไทย เขาเรียกว่าอะไรอะ kanel cinnamon เป็นอบเชยนะคะ อบเชยผสมน้ำตาล เขาจะไปโรยที่ขนมแล้วก็ใส่ไปในไส้ของขนมด้วย ก็อร่อย เพราะว่าอบใหม่ๆนะคะ ขนมก็จะฟู แล้วก็มีความนุ่มหนึบเหลือแล้ว ก็จะเหลือแต่ที่พื้น แม่ดื้อก็หวังว่าหิมะจะไม่ตกมาอีกแล้ว ช่วงนี้ที่นอร์เวย์ก็มีแสงแดดให้ได้เห็นกันแล้วนะคะ แต่ว่าหิมะก็ยังคงมีอยู่ค่ะ วันนี้แม่ดื้อไปทำงานที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ อากาศดีบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยนะคะ มีแดดออก แต่ว่าหนาวนะ ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ตอนช่วงกลางวันแม่ดื้อก็พาเด็กออกไปเล่นข้างนอกนะคะ ไปโรงเรียนอนุบาลก็จะเป็นอย่างเงี้ยต้องพาเด็กออกไปเล่นข้างนอกนะคะ เราก็ไปมุดขุดหิมะกัน ทีนี้พอก่อนจะเลิกเรียนค่ะ แม่ดื้อก็อยู่ข้างในอาคารกับเด็กๆนะคะ อยู่ในชั้นเรียน เพื่อรอให้ผู้ปกครองมารับน้องๆกลับบ้านนะคะ ทีนี้ก็จะมีเด็กๆเขาก็จะเล่นนู่นเล่นนี่หลายๆอย่าง แม่ดื้อก็นั่งเล่นต่อเลโก้กับเด็กคนหนึ่งนะคะ โดยที่เรานั่งอยู่ที่พื้น แล้วก็แม่ดื้อก็นั่งพับเพียบ พอพอเลิกงานแม่ดื้อก็กลับบ้าน ก็รู้สึกขัดขัดขาตั้งแต่อยู่ที่ทำงานแล้วนะ ตั้งแต่อยู่ที่อนุบาลแล้ว แต่ก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มากอะไร เดี๋ยวเดินไปหัวเข่ามันก็คงลั่นดังก๊อกดังแก๊กอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเข้าที่ ซึ่งแม่ดื้อก็เคยเป็นนะคะ ไม่ใช่ไม่เคยเป็น ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านแม่ดื้อก็ทานข้าวเย็นเสร็จก็มานั่งที่เก้าอี้นะคะ แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้มันจะมีที่พักเท้าอะค่ะ แม่ดื้อก็เอาขาวางที่พักเท้า พอทีนี้แม่ดื้อจะลุกไปไปทำอะไรไม่รู้จำไม่ได้ลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ ยกขาไม่ได้เลยก็เจ็บ ก็บอกพี่ยิ้มว่าให้ช่วยยกขาลงให้หน่อย ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยต้องกินยาพารานะคะ เพราะว่าปวด แม่ดื้อก็เลยนอนเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นคิดว่าเดี๋ยวเช้ามาคงจะดีขึ้น ไม่เคยปวดขานะคะ แม่ดื้อเป็นคนที่ไม่เคยปวดขาเลย แต่พอเช้ามากลับกลายเป็นว่าแม่ดื้อหนักกว่าเดิมค่ะ แบบขาแบบปวดมาก ปวดหัวเข่าอะนะคะ จนต้องไปจองชั่วโมงกับคุณหมอ ก็ไปหาคุณหมอนะคะ แล้วก็คุณหมอบอกว่าเป็นเส้นเอ็นหัวเข่าอักเสบ แม่ดื้อก็จะต้องอยู่เฉยๆ แล้วก็จะต้องใช้ที่รัดขา รัดตรงช่วงหัวเข่าเพื่อช่วยด้วยนะคะ ให้อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ แล้วก็ให้ประคบเย็น แล้วก็ได้ยา ได้ยาคลายกล้ามเนื้อ ไม่แน่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นภาษานอร์เวย์เนาะ เข้าใจว่าแบบนั้นนะ เข้าใจว่าเป็นยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ได้ใบแพทย์หยุดงานมาหนึ่งอาทิตย์นะคะ ช่วงแบบ ที่กลับมาบ้าน ช่วงจะขึ้นรถเนี่ย พี่ยิ้มก็ต้องช่วยหมดทุกอย่างนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อทำอะไรไม่ได้เลย ปวดขามาก ไม่เคยรู้เลยว่าการปวดขาปวดเข่ามันจะแบบทรมานขนาดนี้นะคะ แต่ว่าคุณหมอก็ไม่ได้พูดนะว่าแม่ดื้อน้ำหนักเกินหรือว่าอะไร ก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่านั่งผิดท่านะคะ แม่ดื้อก็ไม่เคยคิดนะว่าอยู่ดีๆก็จะเจ็บตัวนะคะ ก็แค่นั่งต่อเลโก้กับพื้นกับเด็กนักเรียนที่อนุบาลแค่นั้นเอง กลับมาบ้านอยู่ดีๆก็แบบ พิการไปเลยค่ะ ช่วงวันจันทร์วันอังคารวันพุธ ก็แบบแย่มาก พอวันพฤหัสวันศุกร์ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่แม่ดื้อก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนาะอยู่คนเดียวก็คนเคยทำงาน แล้วพอไม่ได้ไปทำงานก็รู้สึกเบื่อค่ะ แล้วยิ่งอากาศหนาวมันยิ่งทำให้คิดถึงเมืองไทย มันยิ่งทำให้เราเป็นแบบ depression นะคะ เป็นเขาเรียกซึมเศร้าเหรอ คิดถึงบ้าน แล้วก็เวลาป่วยก็ไม่อยากจะทำกับข้าวกิน พอไม่อยากทำกับข้าวกิน แต่มันก็ต้องทำ เพราะว่าเราต้องทานยา ต้อง ต้อง ต้องกินยานะคะ เออ แม่ดื้อก็เลยต้อง ต้องช่วยตัวเองทุกอย่าง ซึ่งตอนนี้คิดถึงเมืองไทยมากๆเลย คือถ้าอยู่บ้านอ่ะ ถ้าเกิดคุณยายไม่ทำให้กิน แม่ดื้อสั่งให้เขามาส่งที่บ้าน สั่ง Grab Food สั่งอะไรก็ได้ เขาก็มาถึงบ้านเลยเนาะ ไม่ต้องไปแบบวุ่นวาย เนี่ยก็คือต้องทำทุกอย่าง แล้วแบบ แล้วเวลาที่พี่ยิ้มไม่อยู่ มันไม่มีคนช่วยอ่ะ ชีวิตมันลำบากมากเลยนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าคนเรานึกจะเป็นมันก็เป็นนะ อยู่ดีๆจะเจ็บตัวมันก็เจ็บตัวได้จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อก็ขาเดี้ยงนะคะ วันนี้พี่ยิ้มกับพี่ดื้อ เอ่อชวนไปกินซูชิในเมืองโอเลซุนนะคะ ชื่อว่าร้านซูหมอ แม่ดื้อก็เคยไปกินกับเพื่อนกับสามีนะคะ แต่ไม่ได้บ่อยๆ เพราะว่ามันก็ไกลนะคะ จากบ้านแม่ดื้อ วันนี้เดี๋ยวจะพาพ่อปู่แล้วก็แม่ย่าไปด้วยค่ะ ไป เดี๋ยวเราเข้าเมืองไปกินซูชิด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เราก็จะไปกินซูชิกันที่เมืองโอเลซุนนะคะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงจากบ้านแม่ดื้อนะคะ จะเห็นได้ว่าในเมืองเนี่ยไม่ค่อยมีหิมะ เนื่องจากว่าพื้นที่ในเมืองมันมีพื้นที่จำกัด เขาไม่สามารถที่จะไถหิมะแล้วไปกองไปพะเนินเป็นภูเขาเหมือนทางบ้านนอกทางแบบบ้านแม่ดื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้วิธีการโรยเกลือค่ะ เพราะว่าเกลือเนี่ยมีความร้อน เกลือเม็ดใหญ่ๆเออบ้านเราอาจจะเรียกว่าเกลือสมุทรนะคะ เกลือเม็ดใหญ่ๆค่ะ โรยลงไปบนถนนหนทาง โรยลงไปตรงที่มันมีหิมะนะคะ ในเกลือเขาจะมีความร้อนนะคะ เราจะทำให้หิมะเนี่ยละลายเป็นน้ำไปนะคะ เพราะว่าในเมืองเขาไม่มีพื้นที่นั่นเองค่ะ เขาก็เลยกำ เอ่อ กำจัดหิมะด้วยวิธีการใช้เกลือนะคะ แต่มันก็มีราคานะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านซูหมอแล้วนะคะ แต่ว่าร้านยังไม่เปิดนะ อีกประมาณห้านาที แม่ย่าของแม่ดื้อก็เลยเดินขึ้นมานะคะ เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ร้านค้าก็ยังเปิดอยู่นะคะ แกก็เดินมาดูละร้านค้าร้านอะไร แต่ว่าแม่ดื้อก็ไม่ ไม่ได้อยากเดินด้วยนะ เพราะว่าแม่ดื้อขาเดี้ยงนะคะ แม่ดื้อก็เลยไม่ได้อยากจะเดินดูอะไรค่ะ แต่ว่าย่าเขาอยากไปซื้อถุงมือให้พี่ดื้อ ก็สรุปก็พี่ดื้อก็ได้ถุงมือนะคะ ก็เข้ามาในร้านนี้ค่ะ ร้านนี้ขายแต่เสื้อผ้าของแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้แบรนด์เฟียนลาเวนเป็นของแพงของดีนะคะ แม่ดื้อก็ชอบนะ แต่ว่าไม่ ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อค่ะแล้วก็ที่ร้านเขาเนี่ยมันต้องมีขึ้นบันไดด้วย ก็จะทรมานนิดนึง ก็ค่อยๆย่องขึ้นไปนะคะ พี่ยิ้มพี่ดื้อแล้วก็พ่อปู่แม่ย่าของแม่ดื้อเนี่ยก็ขึ้นไปกันแล้วนะคะ ก็ร้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นแบบว่าคนยังไม่ค่อยมีตังค์นะ ใช้เงินไปหมดละกับช่วง เอ่อ ช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ที่แม่ดื้อมาวันนี้นะ แม่ดื้อก็เห็นเรือนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่เขาเดินอยู่ในเมืองนะคะ เยอะเลยค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยก็จะมีคนมาเที่ยวนอร์เวย์เนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็จะต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขามาจัดโต๊ะให้นะคะ ก็ ก็เขาก็จัดโต๊ะก็ถามว่ามีเท่าไหร่ มีคนมากี่คนอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ พนักงานที่ร้านก็ไม่ดื้อถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็น้องคนไทยก็มาแล้วค่ะ น้องคนไทยคนนี้ชื่อน้องเต้ยนะคะ รู้จักกัน น้องเขาก็อยู่พัทยาเหมือนกันค่ะ ก็มารู้จักกันที่นอร์เวย์นี่แหละค่ะ อันนี้อาหารก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็กินซูชิกันค่ะวันนี้ ของแม่ดื้อเป็น soft shell crab นะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปูนิ่ม มากิปูนิ่มนะคะ ข้างในของพี่ยิ้มก็เนี่ยค่ะ สิบหกคำ ของพี่ดื้อก็สิบ เท่าไหร่ล่ะ ของพี่ดื้อก็สิบหกคำ ได้ของย่าไปอีกสาม ก็ทานกันทุกคนนะคะ อร่อยค่ะร้านนี้ แต่ว่าทานบ่อยๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวล้มละลาย ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะออกไปด้านนอกนะคะ ก็มีแสงแดดอย่างนี้แต่ว่าหนาวนะคะ ก็อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ สอง องศานะคะ แม่ดื้อดูจากในรถนะคะ ตอนที่เราเดินกลับไปถึงรถแล้วตอนที่พี่ยิ้มสตาร์ทรถขับกลับบ้านแม่ดื้อเห็นว่ามี สอง องศานะคะ วันนี้แดดดีท้องฟ้าเป็นสีครามเลยค่ะ แล้วก็คนเดินในเมืองก็ตรงช่วงท่าเรือเนี่ยก็จะมีแบบพวก วัยกลางคนแล้วก็พวกคนแก่นะคะที่เขามากับเรือสำราญนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะมีเรือสำราญมาจอดที่ที่เมืองโอเลซุนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมืองท่าและเป็นเมืองท่องเที่ยวของนอร์เวย์อีกเมืองหนึ่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณยายกับน้าขาวมา ปีนี้เขาจะมาหาแม่ดื้อที่นอร์เวย์แม่ดื้อก็จะพาเขาไปเที่ยวเมืองนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้แม่ดื้อไม่ได้พาเดินเที่ยวอะไรนะคะ เพราะว่าขาแม่ดื้อเดี้ยงนะคะ ไม่สามารถเดินไกลได้ เดี๋ยวจะเสียชีวิตซะก่อนนะคะ ถ้าเกิดแม่ดื้อหาเงินไม่ได้นี่ลำบากเลยนะคะ ให้แม่ดื้อรักษาตัวก่อนนะคะ
โอ้ยพิการ พิการซ้ำซ้อนด้วยไม่ใช่พิการธรรมดา เอา อย่ามาดึง เจ็บ เจ็บ เนี่ยไม่ต้องมาบิ้วอารมณ์ด้วยดนตรีไอ้ดื้อ ดูมันรักแม่นะเนี่ย บิ้วอารมณ์สุดชีวิต บิ้วอารมณ์สุดชีวิตเลยนะดื้อนะ
ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากเมืองโอเลซุนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อกับข้าวกันนะคะ ก่อนกลับบ้าน เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านปิดค่ะ วันนี้วันเสาร์ร้านค้าก็ยังเปิดนะคะ ก็จะต้องไปซื้อกับข้าวนะคะ ไปซื้อนมซื้ออะไรเข้าบ้านไว้ แต่ก็ไม่ซื้อเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าแม่ดื้อจะไม่อยู่นะคะ แม่ดื้อจะไปออสโล แล้วก็จะขึ้นเรือสำราญไปเที่ยวที่เยอรมันต่อค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อถ่ายคลิปมาให้ดูนะตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ช่วงนี้ก็แดด แดด แดดกำลังออก แดดสวยอะค่ะ เนี่ย แต่ว่าหนาวอยู่นะคะ คน คนที่เขาเดินเนี่ยเขายังใส่ถุงมุงถุงมือกันอยู่เลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในเมืองโอเลซุนที่แม่ดื้อถ่ายจากในรถนะคะ เพราะว่าไม่ได้เดินนะ ตอนนี้ก็คนกำลังเดินแบบว่าเดินดูเมืองกันนะคะ พวกนักท่องเที่ยวก็มา แล้วก็เนี่ยในเมืองก็จะมีรถติดนิดหน่อยนะคะ บ้านแม่ดื้อเนี่ยไม่มีรถติดนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านนอก พอเข้าเมืองก็จะมีรถติดบ้างเป็นช่วงๆนะคะ ก็ถ่ายมาให้ดูนะคะว่านอร์เวย์ก็มีรถติดค่ะ ตอนนี้พอดีในเมืองโอเลซุนเนี่ยเขาทำทางด้วยนะคะ เขาก็ปิดเส้นทางบางถนนบางสายนะคะ ในเมืองก็รถก็เลยจะติดนิดนึงนะคะ เมืองโอเลซุนนี้ก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ติดริมทะเลของนอร์เวย์อีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของคนที่มาเที่ยวนอร์เวย์เหมือนกันค่ะ แล้วก็เวลาที่ เรือลำสำราญมาจอดนะคะ เรือสำราญจะเป็นเรือลำใหญ่ๆ แล้วเราสามารถนอนในเรือได้นะคะ ก็จะมีห้องเหมือนโรงแรมอะค่ะ เนี่ย เนี่ยที่แม่ดื้อถ่ายเรือที่จอดอยู่ริมทะเลในทะเลนะคะ เดี๋ยววัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่แหละค่ะ แม่ดื้อก็จะไปขึ้นเรือสำราญแบบนี้นะคะ ต้องบินไปออสโลก่อน แล้วก็ไปนอนอยู่ที่ออสโลก่อน แล้วก็ไปขึ้นเรือนะคะ เพราะว่าเรือเนี่ยจะออกจากออสโล แล้วก็ผ่านหน้าน้ำสวีเดน ผ่านหน้าน้ำเดนมาร์ก แล้วก็เข้าไปเยอรมันนะคะ แม่ดื้อก็จะได้ขึ้นเรือนั้นละค่ะ ก็จองไปแล้วอะเนาะ ตอนแรกพี่ยิ้มกับพี่ดื้อบอกว่าจะทิ้งตั๋วเลยนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อขาเจ็บใช่ไหมคะ ก็จองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วตอนนั้นนะคะ ก็มีจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้ว แล้วก็จองตั๋วเรือไว้แล้วนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อสงสารลูกเนาะ นึกถึงว่าตัวเองตอนเป็นเด็กอะค่ะ ถ้าพ่อแม่บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว แล้วถึงวันแล้วแบบไม่ได้ไปอะเราก็เสียใจเนาะ เราตอนที่เราเป็นเด็กถ้าเกิดเราไม่ได้ไปอะนะคะ ก็สงสารพี่ดื้อก็บอกพี่ยิ้มว่าไม่ทิ้งนะ ตั๋วเครื่องบินไม่ทิ้ง ตั๋วเรือไม่ทิ้ง ให้คานไปแม่ดื้อก็จะพาลูกไปนะคะ ก็พอดีมันดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังนั่งยองๆไม่ได้นะ ยังแบบนั่งงอเข่านั่งเก้าอี้อะไรเงี้ยได้ แต่ว่าให้นั่งยองๆเล่นกับเด็กอะไรเงี้ยยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม่ดื้อก็ยังไปทำงานไม่ได้นะคะ คิดว่าเดี๋ยวจะต้องไปหาหมอแล้วเอาใบแพทย์ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางออกมาจากเมืองโอเลซุนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะถึงร้านอาหาร ไม่ใช่ร้านอาหาร ร้านขายกับข้าวค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเมนีนะคะ มันจะมีอยู่ที่ในเมืองใหญ่ๆเท่านั้น ทางบ้านแม่ดื้อไม่มี ร้านนี้ค่ะ ร้านนี้จะมีของเยอะนะ แล้วเขาก็แบบว่ามีผักผลไม้สวยๆเยอะ บางอย่างบ้านแม่ดื้อก็ไม่มีนะคะ พิมพ์ก็จอดรถให้แม่ดื้อลงตรงหน้าประตูก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินเยอะเนี่ยค่ะ ในร้าน ตอนนี้เขาจัดร้านใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่แม่ดื้อมาก็ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะ เขาจะเป็นทางออกทางเข้าอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็จัด layout ใหม่เนาะ ก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ เนี่ยผักหญ้าเขาก็จะแบบมีเยอะกว่าทางบ้านแม่ดื้อนะ แม่ดื้อเห็นต้นหอมเยอะๆนึกว่าสวย ตอนแรกกะว่าจะเอาไปทำแกงอ่อมนะ แต่พอมาดูแล้วแบบแม่ดื้อว่ามันไม่ค่อยสวยค่ะ ใบมันออกเหลืองๆนิดนึง แล้วก็ใบไม่ค่อยยาวนะคะ ต้นยาวแต่ใบไม่ค่อยยาว มาเจอมะเขือเทศนะคะ แม่ดื้อไม่ได้อยากกินนะ แต่แม่ดื้ออยากได้เม็ดเอาไปปลูก เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาเม็ดไปปลูกที่เมืองไทย เอ่อ ตอนนี้แม่ดื้อก็ มาเห็นหอยนะคะ หอยแมลงภู่ก็อยากกินเห็นไหมคะเนี่ย ตู้ปลาชั้นปลาอย่างเงี้ยก็ซื้อหอยแมลงภู่ไปสองอันนะคะ ตู้ปลาชั้นปลาแบบเนี้ยก็แบบเยอะนะ บ้านแม่ดื้อไม่มีนะคะ เอ่อ เขียงปลาอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ มีแต่แบบมาเป็นแพ็คเป็นแพ็ค แล้วก็อยู่ในตู้ตู้เย็นกับตู้ฟรีซเลยนะคะ เป็นสดๆเป็นแบบเนี้ยไม่มีค่ะ ก็เวลาเข้าเมืองก็จะดีใจนิดนึงเพราะว่าของเยอะนะคะ ตอนนี้พี่ยิ้มกับพี่ดื้อก็สนุกสนานในการมองนู่นมองนี่ แม่ดื้อซื้อบรอกโคลีสลัดนะคะ บรอกโคลีสลัดที่นี่อร่อย อันนี้ของแม่ดื้อนะ แล้วก็พี่ดื้อก็อยากได้ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างเทริยากิเขาจะเสียบไม้ไว้ ก็พี่ยิ้ม เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ พี่ดื้อก็แม่จัดมาให้สามไม้นะคะ เพราะไม้ใหญ่นะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เอาไปอุ่นแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเขาเสร็จมาแล้ว แม่ดื้อลืมเล่าให้ฟังนะ แม่ดื้อซื้อที่ไว้ที่นครสวรรค์นะคะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะไปแบบซื้อที่ซื้อทางอะไรแล้วนะ ที่เมืองไทยแม่ดื้อก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว พอดีช่วงเดือน November เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ แม่ดื้อแบบว่าอยากปลูกผัก เพราะว่าได้ทิ้งต้นมะเขือไปเนาะ ก็เลยคิดว่าทำไมเราปลูกผักลำบากจังเลยอยู่นอร์เวย์เนี่ยอยากปลูกอะไรก็ลำบากลำบาก ก็เลยอยากจะไปปลูกผักนะคะที่ไทย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องหาที่ไว้ปลูกผักสักหน่อย อยากได้สักแค่ไร่เดียวนะคะ แต่ทีนี้คุยกับน้องคนไทยที่อยู่ที่นอร์เวย์เนี่ยเขาบอกพี่เหมียวจะไปซื้อทำไมไร่เดียว ถ้าพี่ซื้อพี่ต้องซื้ออย่างน้อยสองไร่ เพราะว่าแม่ดื้อไม่อยากได้ที่ใหญ่ เพราะว่าถ้าที่ใหญ่เนี่ยเราจะต้องทำงานเยอะ แล้วแม่ดื้อไม่อยากจ้างคนแม่ดื้ออยากทำเองแบบว่าปลูกผักแล้วมีความสุขอ่ะ ถ้าเกิดมันเยอะแล้วมันต้องไปจ้างคนแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ มันก็จะกลายเป็นความทุกข์อีกและอย่างเงินก็ไม่มีนะคะ ก็มีอยู่น้อยนิดมาก ก็เลยสรุปแม่ดื้อก็ได้ได้ไปได้ที่ที่นครสวรรค์นะคะ เดี๋ยวกลับไทยปีนี้แม่ดื้อจะพาไปดูที่ของแม่ดื้อนะ แม่ดื้อก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะซื้อไว้ปลูกผักนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการอยากได้เม็ดมะเขือเทศนี่แหละค่ะ เพราะว่าลูกเขาแปลกดีนะคะ ตอนนี้แม่ย่าของแม่ดื้อชวนไปทาน เอ่อ ชวนไปกินขนมนะ แล้วก็กินกาแฟต่อ พี่ยิ้มก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราไปแวะกันที่ดีเกเนสนะคะ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เขาจะเรียกว่าดีเกเนส ก็ไปกินกาแฟ ไปกินขนมกันนะคะ แม่ดื้อก็ไปด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ย่าแม่ย่าบอกว่าให้ไปด้วยกัน แม่ย่าจะเป็นคนเลี้ยง เพราะว่าพี่ยิ้มมาจ่ายซูชิไปละ แม่ย่าเขาก็เกรงใจ เขาก็เลยบอกเขาไปกินกาแฟต่อไปกินกาแฟเดี๋ยวย่าจ่ายให้ ก็เนี่ยค่ะ ไปด้วยความทุลักทุเลนะคะ เข้ามาในร้านก็คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเมืองเล็กๆอีกเมืองหนึ่งที่แยกออกมาจากเมืองโอเลซุนนะคะ ก็จะมีร้านค้าร้านขายของเยอะเหมือนกัน แล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมปังนะคะ ก็ร้านนี้จัดร้านสวยนะ แล้วก็ที่บ้านแม่ดื้อเขาก็มีร้านนี้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นสาขา จุดเด่นของร้านนี้ก็คือไฟนะคะ เพราะว่าเขาจัดไฟสวยนะ แล้วก็จัดร้านสวย ขนมปังเขาก็อบใหม่ๆ หอมแล้วก็อร่อยนะคะ เดินเข้ามาในร้านเนี่ยกลิ่นแบบกลิ่นอบขนมปังอะ มันหอมไปทั่วเลย ฟุ้งไปทั่วเลย ก็รู้สึกดีเวลาเดินเข้ามา แต่ว่าร้านนี้ก็ค่อนข้างราคาสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะ ถ้าเกิดว่าจะกินอ่ะ สูงแค่ไหนก็กินนะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง เขาเรียกว่าอะไรอะ คอนเนล ซินนามอน เป็นอบเชยนะคะ อบเชยผสมน้ำตาล เขาจะไปโรยที่ขนม แล้วก็ใส่ไปในไส้ของขนมด้วย ก็อร่อย เพราะว่าอบใหม่ๆนะคะ ขนมก็จะฟู แล้วก็มีความนุ่มหนึบ ไม่ได้พูดไม่ถูกก็อร่อยค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะกองหิมะที่แม่ดื้อพูดให้ฟัง ถ้าทางต่างจังหวัดทางบ้านนอกเขาก็จะกองกองกันไว้อย่างเงี้ย พอพื้นที่เยอะ แต่ว่าถ้าในเมืองเขาไม่มีที่จะให้กองใช่ไหมคะ เวลาเขากวาดหิมะมาจากราจากลานจากที่จอดรถอะไรเงี้ย เขาเลยจำเป็นจะต้องโรยเกลือนะคะ ซึ่งโรยเกลือก็มีค่าใช้จ่ายนะ เพราะว่าเกลือก็ไม่ได้ถูกนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นๆแล้วค่ะ ประมาณห้าโมงเย็นแล้ว ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งองศาแล้วนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว อันนี้เป็นน้ำนะที่เป็นขาวๆเนี่ย แต่ว่าเขาแข็งตัวนะคะ มันก็เลยเป็นหิมะเป็นขาวๆไปหมดเลยค่ะ แต่จริงๆเป็นพื้นน้ำนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศข้างทางให้ดูว่า ในเมืองกับบ้านนอกเนี่ยมันต่างกัน ทางบ้านแม่ดื้อก็จะยังขาวๆยังจะอะไรแบบนี้อยู่ แต่ว่าตามต้นไม้เนี่ยจะไม่มีหิมะเกาะแล้ว เพราะว่าบางทีลมพัด ต้นไม้มีการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย หิมะเขาก็จะร่วงลงมาจากต้นไม้แล้วก็จะกองกองอยู่ที่พื้นแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าโดนต้นไม้ไม่เหลือแล้ว ก็จะเหลือแต่ที่พื้น แม่ดื้อก็หวังว่าหิมะจะไม่ตกมาอีกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ